ชมกันต่อครับเฟรมที่สาม อยู่ยังไง นี่คิดอะไรมากแบบแม่นอยู่แล้ว สวยครับนุกอืม โอ้นี่เหมือนแมนบังคับให้เป็นโจร ผู้ตัดสิน ตี เอส เอ็น นะครับไม่ใช่พี่เอกบางคลานะครับ อ๋อถ้าปีหน้าแมนได้ อ๋อเป็นโปรใช่ไหมต้องกลับมาต่อนุก นุกเดี๋ยวก็ตามไปเป็นโปร อืมสวยครับขาวล้นไปนิดนะนุก ฟึบสวยครับอืมลูกนี้ ยอดเยี่ยมครับ แทงลูกแรกแคนนอนลูกที่สองครับสวยงามครับ ดูนะครับ ไปห้าพันครับ อย่างอยู่ครับจัดไปเลยนุก หกแดงหกสีก็ห้าพันครับ ถึงไหมขาวหลุดน้ำเงินไปหลุดไปปะโถ อ้าวเช็ดหลุมกลางลงไปดิหายไปโอ้โห ขาว เอาหลายอย่างเลยกัน ขี่โกงต่ออีก อะไรกันครับนี่ อ่ามีสิทธิ์ครับ ห้าพัน บาทสวยงามครับข้าง อืม ยังไงเคลียร์ อืมล้นไปนิด โอ้สวยงามครับ หกแดงหกชมพู หกสิบเก้าแต้มครับนุกกิษดา โอ้